ค่ะ อันผ้ากินมื้อนี้ผ้ากินโอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดใส่เส้นมาม่าเกาหลีใส่เส้นราเมนค่ะ โอ้ ทำไมมันมีการฟุ้งเกิดขึ้น อืมโอ้ยผ่าก็ไม่ได้เอามา สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลมื้อนี้พากินนี่ล่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด มาม่าเป็ดมาม่าเกาหลีเป็ดราเมนเป็ดอีหยังก็ว่ากันไปนะคะ ผักสดจากสวน อัน ผักบุ้งกับอันคะน้าจ้ะอืม ขึ้นฉ่ายกระจากสวน หัวละผ้ากระจากสวนอันอันนี้ประท่านใส่ลงไปมันสิหล่น อันนี้แซบมาแล้วนะคะปรุงแซบมาแล้วบัดนี้ห้อยกระเทียมเจียว เพื่อความกิบเก๋ จ้ะกินกันเลย เห็ดหอมหลายๆแบบที่นี่อ๋อ ยัง สีสันอาจสิแลดูบ่จัดจ้านนะแต่ว่าแซ่บค่ะอืม อืม เอ่อคลิปสวนผักจะให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะ ถือตัดต่อมาให้ถ่ายคลิปค่ะสินราเมน มาม่าเกาหลี ส่วนยี่ห้อมาม่าเกาหลี ยี่ห้อน้ำซุปยี่ห้อผงน้ำซุปจะให้ไปตรงคอมเมนต์นะคะอืม คำบ่ลืมเด้ อันนี้มุมผักซี่ล้อมจ้าพี่น้องผักชีล้อมผักบุ้งค่ะ ผักชีล้อมผักบุ้งพี่นาให้มานะคะซื้อเองบางส่วนส่วนอันนี้ผักกระแยงจ้าพี่พึ่งให้มาค่ะ นี่ล่ะ เพิ่งเริ่มปลูกค่ะ ฝั่งนี้แปลงนี้คือเคยปลูกผักกาดแล้วก็โละออกไปจ้ะนี่ล่ะอันนี้ผักบุ้งก็มีบัดที่นี่บักทั่ว <laughs> บักทั่วกำลังเป็นหน่วยอันนี้นะสวยมาปลูกให้จ้ะ <laughs> อันนี้อันอันนี้อัน ฟักแมวจ้ะอันนี้ก็ค่ะเพิ่งปลูกใหม่เช่นกันค่ะเดี๋ยวให้ไปดูอีกที่หนึ่งนะคะอันนี้เป็นมุมอัดคลิปบางบางครั้งก็เจ้ก็จะมาอัดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้บักฮุ้งนะช่วยมาปลูกไห่ค่ะนะ ซื้อมาจากน้าอ๋อยน้าอ๋อยให้มาเป็นกิ่งตอนนะคะมะละกออันนี้ขึ้นชายค่ะ บักเขืองามงามโหระพาผักอีตูบักโม่เงวบักทั่วบักทั่วผู้ค่ะบักเขือเยอะเลยอันนั้นต้นคะน้างามวะพี่น้องงามงามปลูกเองเหมือนเนี้ย <laughs> นี่ต้นบักน้อยหนึ่ง หุ่นบักเขือกับไก่ซ้ำลังค่าเฮือนลังค่าโล่งรถละจ้ะ นั่นแหละมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศผู้ชายปลูก <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้างามแล้วเจ๊จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ พุ่น กำลังงามจ้ะ love love อืม อืม ที่เมื่อคืนเจ้ยไลฟ์อะค่ะ ก็นี่แหละทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ ผู้ใดท่านกับท่านผู้ใดบ่ท่านกับบ่ท่านเด้อ เป็ด <laughs> บ่ค่อยเน้นเป็ดออกจ้าพี่น้อง เน้นเส้นกับผัก กับลูกชิ้นกับเห็ดหอมจ้า อืมลืมโหระพาอืม เอามาใหม่จังบ่สิบ่ลืม ค่ะ กินเป็ดที่ที่ช่วงนี้เพราะว่า ปกติเป็ดที่วูเวิร์สสาขาแถวบ้านนะคะ มันจะสิบเก้าจุดเก้าเก้า สิบเก้าเกือบยี่สิบดอล อืม แล้วบัดที่นี่ร้านขายเนื้อ ร้านที่เจอไปสั่งตีนไก่แม่นบ่ร้านที่ผู้ชายไปสั่งตีนไก่ให้นั่นเป็ดตัวละสิบดอลอืม ก็เลยซื้อมาตุนไว้เก้าตัว <laughs> สนุกว่าก็เลยกินเป็ดทีทีนาก็กลายสิเป็น กลายสิเป็นเป็ดแล้ว <laughs> อืม มือเพิ่นเห็นมือแรก มันมีในตู้แช่แข็งสี่ตัวเพิ่นเลยซื้อมาให้เจอนั่นสามตัวอ่า เพิ่นบอกว่า อีกตัวหนึ่ง เพื่อผู้อื่นอยากกินน้ำมาสั่นเพิ่นว่าอืม อืม มือต่อมาเท่านั้นน่ะแหล้วเจอก็เลยไปบัดที่นี่ <laughs> เลยไป มีอยู่ในตู้นั่นสองตัวก็เลยถามเขาเจ้าว่ามีทั้งเบิดจักตัวสั่นเขาเจ้าก็เลยว่ามีทั้งเบิดหกตัวสั่นก็เลยเอามาเบิดเลยก็เลยว่า <laughs> เนาะมันถึกเนาะ อืม แบบ ลูกชิ้นอันนี้เป็นลูกชิ้น หมูหรือเนื้อบ่แน่ใจ หมูค่ะ เออ นี่ผู้ใดมาท่านไลฟ์สดบ่มึงขึ้นนะ ไลฟ์สามนาที ค่ะ มันจะพากินง่ายๆบ่จัดจานแห้งเด้อ บักพริกบ่ใส่เพิ่มใส่เครื่องปรุงมาม่าเกาหลีแค่นั้นเองค่ะ ล่ะ อืม อืม เดินสดชื่นเนาะ อืมนอกกันเป็นไปเป็นมา ไร่ชีธรรมชาติสดชื่นค่ะ อิ่มได้บาทที่นี่อิ่มเหรอเด้อ กินซ้ำเนี่ย ว่าหลายแล้วมันเขาทอง อยากจะให้ดูคลิปเอ่อ สวนผักตบท้ายนะคะ จ้า